ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็สามารถเลือกเส้นได้ นะคะ ก็เลือกเส้นได้5อย่าง นะคะถ้าเส้นที่เราเลือกก็จะเป็นสไตล์นี้เขาจะเรียกว่าเป็นก้อนๆนะคะ ก็จะมีหมี่ นะคะวุ้นเส้นเส้นใหญ่เส้นเล็กนะคะ เราสามารถเลือกได้ อย่างนี้นะคะ อันนี้คือถ้วยจิ๋วนะคะ
5 บาท
ถ้วยละ5 บาท
5 บาท
ถ้วยละ5 บาทก็คืออย่างนี้แต่ถ้าเป็น
นี่คือ5 บาท
อันนี้แบบครอบครัวนะคะ299นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย
มีคนบอกว่ากินหมดด้วยนะ มีชูชกกับชาติมาเกิดกินหมดนะฮะ
<laughs> ถ้าเรา3 คนทานหมดทั้ง2ถ้วยก็ ดังนะคะ
ต้องคนอ้วนๆอ่ะถ้าคนอ้วนๆกินหมด
นะคะ มาไม่ยากนะคะ ห่างจากกรุงเทพประมาณ กี่กิโลคะนั่งรถมาขับรถมาก็ประมาณไม่ถึงชั่วโมงอะค่ะ
60 ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ก็ได้ทานแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยว
What the fuck? เด็กเส้นบ้านนานะก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์นะครับ มันสุดยอดจริงๆฮะโอ้โห นู่นกินกันใหญ่เลย ฮะโอ้จะกินหมดไหมเนี่ยโอ้โหดูมันดูตัวนี้ก่อนนะฮะโอ้โหดูครับ อันนี้คุณฮะไม่ทราบว่าอดอยากกันมาจากไหนฮะได้กินสั่งขนาดนี้นะดูครับนี่ครับโอ้โหชามอะไรครับเนี่ย SunitJo Travel Channel ครับตอนนี้ผมอยู่ที่นครนายกนะฮะบ้านนานะฮะก็ มาหาก๋วยเตี๋ยวกินนะฮะ ผมมาเจอร้าน ชื่อว่าร้านเด็กเส้นนายกนะฮะอยู่ หลังโลตัส ตลาดโลตัสบ้านนา ตัวนี้นะฮะ ก็เปิดขาย ตั้งแต่9 โมงนะฮะ จนถึง ช่วง 17 นาฬิกา 5 โมงนะนี่คือบรรยากาศของร้านนะครับ อันเล็กไปด้วยนะ อันนี้คือ ชามละ5 บาทนะฮะ เพื่อนๆที่ไม่เคยมานะฮะมาง่ายมากนะฮะอยู่ที่ในอำเภอบ้านนาเลยนะ search ว่าโลตัสบ้านนานครนายกเลยนะเจอปุ๊บเลยนะฮะ อยู่ข้างหลังนี่เองนะฮะ เขียนว่าเด็กเส้นนายกพิมพ์ search ใน Google ได้นะฮะเด็กเส้นนายกนะฮะ นี่ครับ อันนี้คือจะเป็นหม้อซุปนะฮะร้อนๆนะครับที่เขา จะต้มกันทั้งวันเลย ตั้งแต่9 โมงจนถึง5 โมงเย็นนะฮะนี่ครับ
เป็นอะไรนะเป็นอะไรเล็กสอง
ผมสั่งเป็นน้ำตกนะมันจะเป็นน้ำตกนะฮะ
เล็กสองใหญ่หนึ่ง
นี่ครับบริเวณ
เล็กสองวุ้นหนึ่งบะหมี่หนึ่ง เล็กสอง
จัดไปครับนี่นะโอ้โห <coughs> ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาช่วงไหนฮะ
ช่วงบ่ายๆเที่ยงบ่าย
ช่วงบ่ายๆเที่ยงใช่ไหม มื้อเที่ยงนะคนมากินเที่ยงนะ
เป็นลูกค้าโรงงาน
ลูกค้าโรงงานซะส่วนใหญ่นะฮะ เป็นขาประจำมั้ยเนาะ
ค่ะ
เป็นขาประจำอะ โอ้โห เมนูที่ขายดีน่าจะเป็น5 บาทเนาะ ส่วนใหญ่นะฮะ5
จ้ะ
บาท
อืม
เขาจะมีการจัดเรียงจัดวางนะฮะ แบบสวยงามมีลูกชิ้นมีหมู อ๋อเขาบอกกันนะว่าร้านนี้เป็นร้านหมูนะไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะเป็นหมู
ค่ะไม่มีเนื้อ
ไม่ขายเนื้อนะฮะ อนาคตจะมีไหมฮะเนื้อหรือไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
ก็สรุปว่าร้านนี้เขาไม่ทานเนื้อนั่นเองครับ คอเนื้อก็เสียใจด้วย <laughs> นะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ
มันจะมีหมูตุ๋นนะคะพอดีวันนี้หมูตุ๋นหมดเลยไม่ได้ใส่
อ๋อเสียดาย แล้วของพี่ได้ไหม
หมดแต่เที่ยงเลยไม่ต้องมีค่ะ
ว่าเสียดายไม่ได้หมูตุ๋นนะ
ตั้งแต่เที่ยงเลยค่ะ
ครับ ชามเล็กไหม <laughs> เปรียบเทียบกับชามนี้ดูนะเปรียบเทียบดูนี่คนละเรื่องนะ เสียดายไม่ได้กินหมูตุ๋นนะ
ค่ะขอโทษทีนะคะ
ถ้าหมูตุ๋นนี่อร่อยเลยใช่ไหม สุดยอด signature ของทางร้านนะหมูตุ๋นนะ เสียดายไม่ได้กินถ้าแถมอย่างอื่นให้พี่แล้วกัน <laughs> นี่เป็นน้ำตกนะฮะน้ำตกคือเขาจะ ทำไว้แล้วนะเขาไม่ได้เอาเลือดมาลวก
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
เขาจะทำไว้เลย
รอแป๊บนึงนะ
นะ โอ้ ทำ
พี่นี้เก็บตังค์ให้หน่อย
ฮะ
เก็บตังค์ให้หน่อย
นี่ไปออเดิร์ฟก่อนเลยนะ4ถ้วยนะถ้วยละ5 บาท เสิร์ฟก่อนเลย
โต๊ะไหน เอิญโต๊ะไหน บินไปไหนหมด ดูบินให้เพื่อนหน่อย อันนี้สั่ง
ตับไปไหนอ่ะ
ใช่
น้ำพุ เอออันนี้ไม่ใช่นี่ของน้ำพุ
เอ้าก็มันมีบินอยู่
กวางบินไปไหนหมดอ่ะ
เป็นอะไร
บินก๋วยเตี๋ยวโต๊ะองุ่นเนี่ย เดี๋ยวไก่ไหม้แล้วด้วย
โอ้ลวกตับครับ สุกๆนิดนึงเอาสุกๆหน่อย
อ้าวบินเซต L อ่ะพี่ XL
บินที่อยู่ไหนนะ
ขอสุกๆหน่อยนะจ๊ะ
เป็นไซส์ XL อยู่กับพี่นิดเปล่า เป็นไซส์
เขาบอกว่ามันแทบไม่ต้องปรุงเลยนะเพราะว่าจะมีเครื่องอยู่ข้างในนะซูมให้ดูนะ
XL อ่ะ
แล้วก็ของน้องที่เออส่งด้วยกัน
ซูมให้ดูเลยครับ เราจะใส่เครื่องมาแล้วนะ บอกราคาได้เลยครับ299นะฮะสำหรับชามใหญ่นะ ชามเล็ก5 บาท แล้วก็100 กว่าบาทมี S M L เมื่อกี้แจ้งไปแล้วนะฮะ S M L นะฮะ
พี่คะมาม่าหมดเปลี่ยนเป็นเส้นอะไรดีคะ มาม่าหมดอะค่ะ
เอาแล้วครับพอแต่ง ใส่เครื่องครบแล้วเขาจะราดน้ำซุปแบบนี้นะฮะนี่โอ้โห น้ำซุปเข้มข้นนะฮะ เป็นน้ำตกนะฮะน้ำข้นๆเลยสีดำนะฮะ มันจะกลมกล่อมนะฮะวิตามินสูงมากนะครับ นี่ครับ ใส่ไข่โอ้โหน้ำซุป นี่มันสุดยอดอะไรขนาดนั้นนะครับ <coughs> นี่กินกันทั้งตำบลเลยนะนี่ครับ คนเดียวนี้ <coughs> ถ้ากินหมดผมว่าเก่งนะ วันนี้ผมสั่งไป2 ชามกะละมังใหญ่ๆนะ แบบนี้เลยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะว่าเราจะกินหมดไหมนะฮะ โอ้โหน้ำซุปเข้มข้นมาก
โอเคพี่นิด
เอาไปเสิร์ฟเลยอันนี้นี่ครับ สุดยอดสุดยอด
เส้นละ
เส้นเดี๋ยวไอ้กวาง
เดี๋ยวตามไปก็ได้ครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว นี่พี่ก็ไปส่งนะมาดูก่อนโอ้โหดูคนยกต้องเสียง <coughs> เลยนะฮะโอ้โหหนักมากนะครับ ประมาณ2 กิโลได้แล้วนะครับ ไปแล้วครับ นี่ราดน้ำซุปอีก1 ชามนะจัดไปครับ โอ้โห กระเทียมเจียวเยอะมาก เสียดายไม่มีหมูตุ๋นนะวันนี้ คือมันขายดีเกินไปฮะเราก็เลยอดนะมาช้าจนนี้บ่ายโมงเข้าไปแล้วผมมา
แถมซี่โครงหมูไปให้นะ
อ๋อก็เป็นแถมที่โครงหมูไปให้นะฮะ ทดแทนกันได้นะ แบบนี้เลยนะครับ
ฟ้าทำไมสั่งสองนะ มันไม่มีพอที่ตั้งนะ
เดี๋ยวพี่กลับต่อโต๊ะให้พี่เขาไปนั่ง
ไม่ ผมนั่งโต๊ะนู้นก็ได้
อ่ะพี่นิด
นี่ครับ พินิจพินิจจัดไปพินิจนั่งโต๊ะถัดไปเลย นี่ครับ มาแล้วพินิจไปแล้วโอเคนะฮะ เรามาชิมกัน แล้วครับ
พี่ระวังต่อโต๊ะนะคะ
ทางนี้เลยโอเคว้าวมาแล้วมาแล้ว โอ้โหทำไมชามเล็กขนาดนี้ จะกินหมดไหมเนี่ย <laughs> สุดยอดเลยนะนี่ครับ ผมต้องนั่งริมนี้นะ โอ้โห เรามาชิมกันนะฮะเดี๋ยวเรามาชิมกัน สาวมากินชามนี้ได้ไหมเดี๋ยวพี่นั่งตรงที่เดิมอ่ะเขาตั้งกล้องไว้แล้ว
ก็ต่อดีคะ
ไม่ นะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะกินหมดไหมนะ เอาละครับนี่เลยตั้งกล้องก่อนขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ชิมอันนี้ดีกว่าไม่เป็นไร นั่งนี้ก็ได้ นะครับ เขาบอกว่าไม่ต้อง ปรุงนะฮะเขาบอกว่าไม่ต้องปรุง นี่ มาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวชามเล็กนะฮะ ชามเล็กชามเล็ก นี่เป็นไงเป็นไง นี่เป็นไงสุดยอดไหมเส้นมันจะ มี5 ชนิดนะฮะเส้นนะครับ ผมว่าคุ้มนะฮะก็คือกิน 4-5 คนได้เลยนะนี่ฮะ เด็กเส้นบ้านนานะก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์นะครับ สุดยอดจริงๆนะโอ้โหนู่นกินกันใหญ่เลย นะโอ้จะกินหมดไหมเนี่ยโอ้โหดูตัวนี้ก่อนนะฮะโอ้โหดูครับ อันนี้คุณฮะไม่ทราบว่าอดจากกันมาจากไหนได้กินสั่งขนาดนี้นะดูครับนี่ครับโอ้โหชามเท่าไหร่ครับเนี่ย สุดยอดเลยเป็นน้ำตกใช่ไหม เป็นน้ำตกนะฮะ โอ้นี่ครับนี่ครับ กินไปเรื่อยๆนะกินไปเรื่อยๆนะฮะนี่ฮะ มีแคบหมูด้วยนะมีแคบหมู มีชาม5 บาทขนาดนี้นะ5 บาทนะฮะ
ไม่ต้องเติม
มันเขาบอกว่าน้ำซุปมันจะเข้มข้นอยู่แล้วนะนี่ครับ
เข้มข้นแบบมันเข้มข้นอ่ะแต่แบบ
ต้องเติมนิดนึงนะ แล้วแต่ครับคนชอบนะฮะ
ถ้าเติมนะ
น้ำส้มสองพริกหนึ่งนะ
ไม่ได้ใช้กล้องมุมกว้างนะฮะ ไม่รู้อะไรกินแล้วมันเหงื่อชอบออกตรงนี้ ต้องใช้เวลานิดนึงนะ
โจครับ
ถ่ายเขาหน่อย <laughs> แต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อผมว่าน่าจะราคาแพงกว่านี้นะ นี่ขนาดไม่ใส่พริกก็เหงื่อแตก
ใครมันจะกินหมดนะเนี่ย นะ หลายคน คนกินไม่หมดก็มี
ได้ น้ำซุปเข้มข้นเลย ผมขอเติม น้ำส้มนิดนึง น้ำส้มพริกเขียว น้ำส้มพริกเขียวนะ
แต่มีถ้วยเล็กๆแบบนี้นะคะเนี่ยมีถ้วยเล็กนะมีถ้วยใหญ่
ตับ
พริกไทยครับ
ถ้ามากินมาช่วง เช้าๆก่อนเที่ยงนะคนจะไม่เยอะ ถ้าช่วงเที่ยงคนจะเยอะแล้ว